เด็กหญิงภาควันสหวงศ์ จัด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 
น้องง่วงแล้วเหรอคะ
สูงสูงสามจุกค่ะ คุณแม่มาสระผมด้วยค่ะ กินสตรอเบอรี่ก่อนนะคะ
ของแม่
เช้าอะไรไป
ไหนดมดิดมฟันดิ
หอม หอ
หอ
ม
มพอตื่นมาปุ๊บอาบน้ำสระผมแต่งตัวแล้วก็ไปส่งเขาที่โรงเรียน
คุณแม่ไปส่งที่โรงเรียนค่ะ
แล้วก็ไปรับเขา แล้วก็มีกิจกรรมที่ต้องเล่นกับเขา ไหนจะต้องเข้าออฟฟิศไปดูงานนะคะแล้วก็ ทำนู่นทำนี่พอถึงช่วงเวลาที่เราต้องไปรับลูกเราก็ต่อเลย แม่ไปแล้วนะ พอหันกลับมาปุ๊บน้ำตาออก
แม่อยู่กับหนู
การที่มะลิเรียกหาโมมีน้ำตา แล้วก็เหมือนประมาณร้องไปแล้วเรียกแม่อย่าไปอย่าไปอยู่กับมะลิคำนี้มันแบบ เฮ้ยเราทิ้งเขาไม่ได้ อืมความเป็นแม่มัน แม่พามะลิไปมะลิไปไหม มะลิร้องทำไมร้อง ความรู้สึกเหล่านี้มันก็เลยสะท้อนได้อย่างหนึ่งว่า ถ้าวันหนึ่ง เราไปจากเขาเลยจริงๆล่ะ เพราะฉะนั้นทำยังไงก็ได้ ให้โมต้องอยู่กับเขาไปนานๆ เพื่อที่จะอยู่กับเขาเล่นกับเขาเป็นเพื่อนเขาเป็นพ่อกับแม่เขาแล้วก็ รอดูในวันที่เขาสำเร็จ แค่นั้นเองค่ะ
อยู่กับมารีไปนานๆแม่ปอ